บทสรุปหนังสือ The Confidence Gap ช่องว่างของความมั่นใจ เขียนโดยรัฐแฮร์ริส หากคุณเคยรู้สึกแบบนี้ อยากทำบางอย่างแต่ไม่กล้าเริ่ม รอให้มั่นใจก่อนแล้วค่อยลงมือ หยุดตัวเองเพียงเพราะรู้สึกว่ายังไม่พร้อม หนังสือเล่มนี้จะเปลี่ยนความเข้าใจของคุณเกี่ยวกับความมั่นใจไปโดยสิ้นเชิง แก่นของหนังสือ ผู้เขียนบอกเราตั้งแต่ต้นว่า คนส่วนใหญ่เข้าใจความมั่นใจผิด เรามักคิดว่าความมั่นใจคือความรู้สึกมั่นใจในตัวเอง แต่ความจริงคือ ความมั่นใจคือการลงมือทำแม้ยังไม่รู้สึกมั่นใจ นั่นคือเหตุผลที่ชื่อหนังสือว่าช่องว่างของความมั่นใจ เพราะคนส่วนใหญ่มักรอให้รู้สึกพร้อมก่อนแล้วจึงจะเริ่มทำ แต่แท้จริงแล้ว การลงมือทำคือสิ่งที่สร้างความมั่นใจขึ้นมา หลักคิดสำคัญจากหนังสือ หนึ่ง ความมั่นใจไม่ใช่ของติดตัวแต่เป็นทักษะที่ฝึกได้ เราไม่ได้เกิดมาพร้อมความมั่นใจ แต่เราสร้างมันได้จากประสบการณ์จริง การล้ม การลุก และการลงมือซ้ำๆ ทุกครั้งที่คุณทำบางอย่างแม้จะกลัว คุณกำลังขยายขอบเขตความมั่นใจของตัวเอง สอง ความกลัวไม่ได้แปลว่าคุณไม่พร้อม ผู้เขียนเน้นว่าความกลัวเป็นธรรมชาติของมนุษย์ คนทุกคนกลัวการถูกปฏิเสธ ล้มเหลวหรือดูแย่ในสายตาคนอื่น แต่คนที่กล้าทำไม่ใช่เพราะเขาไม่กลัว แต่เพราะเขารู้ว่ากลัวได้แต่ยังลงมือได้ สาม เสียงในหัวไม่ใช่ความจริงเสมอไป หลายครั้งเราโดนเสียงในหัวพูดว่า ฉันไม่เก่งพอ คนอื่นดีกว่าฉัน ฉันจะล้มเหลวแน่นอน ผู้เขียนสอนว่า อย่าพยายามกำจัดเสียงเหล่านี้ แต่จงแยกตัวเองออกมาแล้วมองว่า มันก็แค่เสียง ไม่ใช่ความจริง การรู้จักฟังอย่างมีสติ โดยไม่เชื่อทุกความคิดในหัวคือจุดเริ่มต้นของอิสรภาพภายใน สี่ ใช้ชีวิตตามคุณค่าที่คุณเลือก แทนที่จะไล่ล่าความรู้สึกมั่นใจ ให้เปลี่ยนมาถามว่า คุณอยากใช้ชีวิตตามคุณค่าแบบไหน หากคุณให้ความสำคัญกับความกล้าหาญ การเรียนรู้การเติบโต หรือการช่วยเหลือผู้อื่น จงเลือกการกระทำที่สะท้อนคุณค่านั้น แม้ว่าคุณจะยังรู้สึกกลัวหรือไม่มั่นใจก็ตาม เมื่อคุณใช้ชีวิตตามคุณค่าของตัวเอง คุณจะรู้สึกมั่นคงกว่าการไล่ล่าความมั่นใจที่เปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลา ห้า ทำก่อนมั่นใจทีหลัง นี่คือประโยคสำคัญที่สุดของทั้งเล่ม อย่ารอให้มั่นใจก่อนแล้วค่อยทำ แต่จงทำก่อนแล้วความมั่นใจจะค่อยๆตามมาเอง ทุกครั้งที่คุณก้าวผ่านความไม่แน่ใจ ลงมือในสิ่งที่ท้าทาย คุณจะค้นพบพลังในตัวเองที่ไม่เคยรู้ว่ามีอยู่ เทคนิคฝึกความมั่นใจที่นำไปใช้ได้ทันที ฝึกหายใจลึกๆเพื่ออยู่กับปัจจุบัน ฟังเสียงในหัว แล้วเขียนมันออกมา โดยไม่ตัดสิน เขียนคุณค่าที่สำคัญในชีวิตคุณ แล้วลงมือทำสิ่งเล็กๆที่สอดคล้องกับมัน สังเกตว่าทุกครั้งที่คุณทำสิ่งที่กลัว คุณจะรู้สึกภูมิใจมากกว่าการนั่งรอให้มั่นใจ ฝึกบอกตัวเองว่าฉันกลัวได้ แต่ฉันทำได้ บทสรุป ช่องว่างของความมั่นใจ คือหนังสือที่เรียบง่าย แต่ทรงพลังอย่างยิ่ง เพราะมันไม่ได้ให้คำสัญญาว่าคุณจะรู้สึกดีขึ้น แต่กลับมอบความจริงที่ว่าคุณไม่จำเป็นต้องรู้สึกมั่นใจ เพื่อที่จะกล้าลงมือทำ ผู้เขียนไม่ได้สอนให้เราลบความกลัวทิ้ง แต่ชวนให้เราอยู่กับความกลัวอย่างมีสติและเลือกก้าวเดินต่อไป แม้เสียงในหัวจะยังดังอยู่ เพราะความมั่นใจไม่ใช่อารมณ์ที่หล่นลงมาจากฟ้า แต่คือผลลัพธ์จากการกระทำที่ซื่อสัตย์ต่อคุณค่าของตัวเอง ทุกครั้งที่เราตัดสินใจทำในสิ่งที่สำคัญแม้จะไม่สมบูรณ์แม้จะลังเล เรากำลังสร้างรากฐานของความมั่นใจในแบบที่มั่นคงและยั่งยืนที่สุด ผู้เขียนสอนเราว่า ความคิดไม่ใช่ศัตรู เสียงในหัวไม่จำเป็นต้องหายไป แค่เราไม่ต้องเชื่อมันทุกคำก็พอ ชีวิตที่เต็มไปด้วยพลังไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าคุณรู้สึกมั่นใจแค่ไหน แต่มันขึ้นอยู่กับว่าคุณเต็มใจจะลงมือทำแม้ยังไม่มั่นใจหรือไม่ หากคุณกำลังรอวันหนึ่งที่ความมั่นใจจะมาก่อนจะเริ่ม วันนั้นอาจไม่มีอยู่จริง แต่วันนี้คุณสามารถเริ่มได้เลย นี่คือแก่นแท้ของช่องว่างของความมั่นใจ หนังสือที่ไม่ได้สอนให้คุณกลายเป็นคนไร้ความกลัว แต่สอนให้คุณกล้าทำในสิ่งที่สำคัญต่อหัวใจ แม้ในวันที่คุณยังไม่รู้สึกมั่นใจก็ตาม